สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
คุณสอนสวรรค์ ชาวนมงค่ะ
อ่าวันนี้มารับวีซ่าประเภทอะไรคะ
อ๋อ วีซ่า เอฟ หก ค่ะ
อ่าวีซ่า เอฟ หก หรือวีซ่าแต่งงานนั่นเองนะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าเป็นเคสประเภทอะไรคะ เคยเวอร์วีหรือว่าทำผิดกฎหมายในเกาหลีไหมคะ
อ๋อ เวอร์วี สี่ ปีค่ะ
อ่าเวอร์วีสี่ปีรายงานตัวกลับมาช่วงปลดแบล็คลิสต์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้ตั้งครรภ์กี่เดือนคะ
อ๋อ ตอนนี้จะเข้าเดือนที่ หก แล้วค่ะ
อาเดือนที่หกแล้วยินดีด้วยนะคะผลวีซ่าออกมาเร็วมากๆเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ผลวีซ่าออกมาแบบว่าเร็วมากแค่ประมาณ
เอ่อ
สองเดือนเองใช่ไหม
เดือนเดียวค่ะ
อ๋อเดือนเดียว
ร เร็วกว่าที่คิดค่ะ
เร็วมากเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะลูกค้าแบบเอ่อตั้งครรภ์ด้วยนะคะแล้วก็โอป้าก็ค่อนข้างที่จะเอ่อมีเอกสารนะคะที่ชัดเจนในเรื่องการงานการเงินต่างๆนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะลูกค้าอยากจะแนะนำอะไรให้กับเอ่อคนที่แบบตั้งครรภ์อย่างเราบ้างไหมคะว่าแบบถ้าตั้งครรภ์แล้วมันยื่นวีซามันจะมีข้อดียังไงอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ทำง่ายค่ะ
อา
รอไม่นานค่ะ <chuckles>
อื มชื่นชอบอะไรในบริการของ KT.VISA บ้างคะ
อ๋อ ชอบตรงที่ว่าไม่ ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยค่ะ รอแค่รับพาสอย่างเดียว
อาก็วันนี้ก็ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
<chuckles>